เข้าสู่สายตรงสุขภาพในช่วงที่สองนะคะพูดคุยเรื่องราวของโรคสะเก็ดเงินนะคะซึ่งวันนี้แขกของเราก็คือแพทย์หญิงปรียากุลวณิชนะคะผู้ทรงคุณวุฒิด้านโรคผิวหนังและเป็นที่ปรึกษาสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะต่อกันเลยนะคะจากที่เบรกแรกเราพูดถึงเรื่องของสาเหตุของโรคสะเก็ดเงินทีนี้วิธีการที่เราจะรักษาโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมีวิธีการไหนบ้างคะอาจารย์
ก็ตามหลักของโรคผิวหนังทั่วๆไปก็คือว่าพอเป็นก็ใช้ยาทา
ยาทา
ยาทาก่อนอื่น
เพราะมันเป็นภายนอก
ถ้าเป็นน้อยๆก็หายไปฮะเป็นน้อยๆผื่นแดงๆทายาก็หายไป
ค่ะ ค่ะ
ยาก็ไม่ได้ลึกลับอะไรประเภท ครีมที่ทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นนำมาก่อนเลย
อื มค่ะ
นะคะ ต่อไปก็อาจจะเป็นพวกที่นิยมกันมากในท้องตลาดก็คือเป็นพวกสเตียรอยด์
ค่ะ
แต่พวกสเตียรอยด์นี่ก็เป็นที่รู้กันทั่วแล้วว่ามันเนี่ยจะมีฤทธิ์แทรกซ้อนได้
ค่ะ
ใช้ไปนานๆแล้วมันอาจจะทำให้ผิวหนังแปรปรวนหน่อยก็เราก็จะเตือนว่าอย่าใช้ติดต่อกันนานนะคะก็ทาสลับกับพวกครีมชุ่มชื้นเป็นน้อยๆก็หายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รักษาได้
อ่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทายาแล้วไม่หายเนี่ยมัน
ไม่หายก็ส่วนมากก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ บางทีหายไปแล้วกำกับเป็นใหม่
ค่ะ
ถ้าเป็นซ้ำหรือมันลุกลามนี่ก็ต้องหาหมอเพราะว่าตอนที่ทายานี่ตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นโรคอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะไปคิดอย่างเงี้ย แพ้อาหารหรือไม่ก็แพ้ผงซักฟอกเนี่ยผงซักฟอกจะถูกจะถูกเป็นตัวที่ทุกคนว่าว่าเออซักไม่สะอาดหรือยังไงแต่ที่จริงไม่ใช่
อืม
หาน้อยมากเลยที่จะซักเสื้อผ้าไม่สะอาดแล้วก็จะเกิดผื่นขึ้นมานะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ก็ ถ้าเผื่อว่ามันรู้สึกว่าโอ๊ยชักเริ่ม เอาไม่อยู่ด้วยยาที่เคยใช้ก็คงจะต้องหาแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่แม่นยำนะคะ
ค่ะ เวลาตรวจวินิจฉัยนี่หมอจะดูจากอะไรอะคะ
ดูจากผื่นก็รู้นะคะ
อ๋อไม่ต้องไปตัดชิ้นนงชิ้นเนื้ออะไรไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหม
ถามประวัติโอ้โหไม่ต้องเลยค่ะโอ้อย่าเพิ่งรีบไปตัดชิ้นเนื้อนะคะบางทีมาถึงแล้วโอ้ยเสียดายกลายเป็นแผลเป็นบริเวณนั้นไม่ต้องตัดค่ะดูดูว่ามันลักษณะที่เป็นบางทีมาครั้งแรกเนี่ยหมออาจจะยังไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำไปอาจจะนึกว่าผิวอักเสบเอ้ยอยู่ไปถูกอะไรมาเปล่าเนี่ยอ่าแล้วต้องคุยกันถามประวัติอะไรเนี่ยประวัติครอบครัวในบ้านมีคนเป็นไหมแล้วเคยเป็นที่ไหนบ้างเป็นเป็นให้หายหรือเปล่าหมอจะบอกได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วยากงยากินนี่มีมีบ้าง
มียารับทานแต่ว่ายารับทานก็ ไม่แนะนำให้ซื้อมามารับทานเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนมากที่ ซื้อรับทานเองก็จะเป็นพวกยาแก้แพ้ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวโดยตรงมันจะเป็นเพราะโรคนี้ไม่ใช่ภูมิแพ้
อืมค่ะ
มันจะไม่เกี่ยวโดยตรงมันจะช่วยในด้านที่เอออาจจะหายคันนอนหลับได้บ้างนะคะแต่อย่าไปหวังว่าเออ รับทานยาภูมิแพ้แล้วจะหายเพราะบางคนนี่ทานอยู่นานแล้วจะคิดว่ายาภูมิแพ้เนี่ย ไม่มีอันตรายก็ไม่ได้นะมันก็มีเหมือนกันนะทานนานๆมันก็จะคอแห้งหูไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นยาทุกอย่างมีฤทธิ์แทรกซ้อน
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่านานปกติก็ต้องคุยกันหน่อย
ค่ะ ทีนี้ถ้ารักษานี่ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่าจะหายอะค่ะ
ก็แล้วแต่เป็นมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
บางทีก็ไม่นานนะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ดีขึ้นแล้วคือถ้าดีขึ้นแล้วก็ก็สบายใจแล้วนะคะแล้วก็จะใช้ยาอย่างนั้นไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะปรับนิดหน่อยอาจจะปรับนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ โรคนี้สรุปก็คือว่ารักษาหายได้ใช่ไหมคะ
เอ่อคือคำนี้จะพูดไปแรงๆว่าหายได้ก็ไม่ได้นะแต่หายได้แต่อาจจะเป็นใหม่ได้คือจะเป็นโรคประจำตัวเราเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะถามคนไข้ว่าเอออย่างคุณเป็น เบาหวานความดันอย่างเงี้ยคุณหายไหมล่ะมันก็จะติดอยู่ในร่างกายเราก็เพียงแต่ควบคุมควบคุมว่าเออบางคนหายเป็นปีสองปีก็ได้นะคะแต่อาจจะเป็นใหม่ถ้าเผื่อว่าร่างกายไม่แข็งแรงหรือว่าไปเจออากาศไม่ดีที่ทำให้ผิวมันอักเสบขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นไปได้ที่จะเป็นใหม่ นะคะแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีความหวังว่าอุ้ยเป็นแล้วจะไม่มีวันหายอันนี้มันก็
อืม
เป็นคำพูดที่รุนแรงไปสำหรับโลกนี้ซึ่งพวกเราจะคิดแบบนั้นนะคะทำให้โลกนี้เนี่ยมีโรค <laughs> กังวลเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเออตายแล้วมันสะเก็ดเงินจะหายไหมเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่จะทำให้โรคกำเริบขึ้นมาเนี่ยพอเรารักษาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันคืออะไรบ้างอะคะ
สุขภาพ
สุขภาพต้องยังไงอะคะหมายถึง
ค่ะ ก็ต้องแข็งแรงอ่ะถ้าเผื่อว่า ช่วงที่มันหนักๆหน่อยอ่ะเป็นต้นว่านอนดึก งานเยอะ ดื่มสุรามากเกินไปไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
อืม
หรือว่าไปตากแดดตากลมหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงมีความสำคัญนะคะ
ค่ะ
หน้าหนาวนี่จะเป็นเยอะเลยเพราะผิวมันแห้งคือผิวคนเราเนี่ยจะเปลี่ยนตลอดตามตามสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเรามีสะเก็ดเงินอยู่แล้วเนี่ยพออากาศหนาวเนี่ยโอ้ยผิวชักแห้งแล้วเดี๋ยวสะเก็ดเงินจะกำเริบนิดหน่อย
ค่ะอย่างเช่นจะเข้าสู่อากาศหนาวเนี่ยคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยเขารู้ตัวแล้วล่ะเขาเป็นฉะนั้นเขาต้องทำยังไงคะ
นะคะ โอ้ยเขาจะรู้เลยเขาจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าเดี๋ยวจะต้องอากาศหนาวแล้วเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิอย่างดีเลยถ้าคนที่คุยกันรู้เรื่องเนี่ยนะก็จะแนะนำเขาว่าเออพอเริ่มอากาศหนาวแต่ที่จริงคุณก็ควรจะใช้ครีมชุ่มชื้น
ค่ะ อืม
ควรจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วพวกนี้เพราะมันป้องกันได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะไม่ต้องถึงขนาดที่เอาน้ำมันมาชโลมอะไรขนาดนั้นไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องนะ <laughs> อาบน้ำแล้วตรงไหนมันแห้งก็เอาครีมมาทานิดหน่อยให้มันรู้สึกสบายๆเพราะเวลาอากาศเปลี่ยนนี่มันจะกำเริบไม่มากก็น้อยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้วกกลับมานิดนึงเรื่องของวิธีการรักษาคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยสามารถอาบน้ำใช้สบู่ได้ตามปกติไหมคะ
ปกติค่ะ
ค่ะสบู่ต้องเป็นสบู่จากแพทย์ไหมคะเป็นยาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นสบู่อะไรก็ได้แต่ว่าไม่ต้องขัดถูมากค่ะหรือไม่ต้องใช้สบู่ยาหรือไม่คือคือไม่ต้องรักษารุนแรงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเรื่องของปัจจัยที่จะทำให้โรคกำเริบเนี่ยความเครียดมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
ก็โรคทุกโรคอะมันก็ มีความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่ามันทำให้ภูมิภูมิลดลง
ค่ะ อื
นะคะ
ม
แต่ว่าไม่ใช่สาเหตุนะคะเพราะบางคนจะนึกว่าโอ้ยเนี่ยเครียดไม่มันไม่เครียดถึงขนาดเป็นผิวหนังเป็นผื่นขึ้นมาต้องมีต้องมีเบื้องหลังอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้จะดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อเป็นสะเก็ดเงินคะ สมมติว่าพอรู้
ก็รักษาอย่างที่หมอแนะนำนะคะเป็นน้อยๆก็ซื้อยามาทาแล้วก็ทาครีมชุ่มชื้นบำรุงผิวอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปขัดผิวไม่ต้องไปอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนมากเกินไปเพราะว่ามันถ้ารุนแรงเกินไปมันก็จะกำเริบอีกระดับหนึ่งก็คือไปพบแพทย์ เพื่อการวินิจฉัยที่แม่นยำที่ที่แน่นอนว่าเอออยู่เป็นโรคนี้นะจะได้ไม่งงว่าแพ้อะไรไปอดอาหารหรือว่าไปใช้ยาที่ที่ไม่ถูกต้องการรักษาด้วยยารับทานก็ไม่ควรไปซื้อยารับทานรับทานเองเพราะว่า ยาหลายอย่างก็รับทานแล้วก็หายหายไปแต่ว่ามันมีฤทธิ์แทรกซ้อน
อืม
ซึ่งต้องอยู่ให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลเพราะว่าเดี๋ยวมัน ฤทธิ์แทรกซ้อนนี่จะต้องมีการตรวจเลือดตรวจร่างกายดูว่าเออ ยานี่มีผลต่อเราอันตรายต่อเราหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
การปฏิบัติตนอย่างเช่นกรณีที่เป็น สะเก็ดเงินแล้วต้องไปออกกำลังกายมีงงมีเหงื่อนี่ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำร่างกายให้แข็งแรงตามทั่วๆไปพอสมควรไม่รุนแรงมากค่ะ
อืม
ก็ร่างกายแข็งแรงนี่ก็จะ ทำให้ภูมิดีแล้วก็สุขภาพดี ก็สามารถต้านโรคนี้ได้พอสมควรค่ะ
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันอย่างเช่นแผลที่เป็นเนี่ยนะคะสะเก็ดเงินเขาจะมีอาการคันใช่ไหมคะ คันไหมคะ
เออคันค่ะบางคนก็คันบางคนก็ไม่คันนะ
ทีนี้แต่ว่าห้ามเกาใช่ไหมคะห้ามเกาเลย
อ๋อไม่ห้ามเกาค่ะ
เกาได้อะ
คือสำหรับตัวหมอเองนะคะ จะไม่จะธรรมชาติถ้าคันต้องเกา
อ๋อ
อย่างเด็กๆเนี่ยเวลาคันเนี่ยคุณแม่ไม่ต้องไปโอ้ยอย่าเกาอย่าเกาเป็นไปไม่ได้ค่ะหมอจะเปรียบว่าเออมันคุณหิวอ่ะอย่ากินอย่ากินไม่ได้ หิวมันก็ คู่กับกับการรับทานใช่ไหม
ค่ะ
คันก็ต้องเกาแต่หน้าที่ของเราก็คือทำให้เขาไม่คันนะ
อ๋อ
ทายาให้เขาไม่คันแต่ไปคันแล้วยิ่งสมัยก่อนนี่ไปผูกไม้ผูกมือเนี่ยโอ้โหเด็กจะเครียดมากเลยทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คันต้องเกาแต่ว่าไปถึงเวลาพอคันก็คุณแม่ก็เอาครีมมาทาเดี๋ยวก็หายคันค่ะ
อืมค่ะค่ะอ่าแล้วทีนี้วิธีการป้องกันล่ะคะที่จะไม่ให้เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยวิธีการป้องกันต้องทำยังไงบ้างคะ
ป้องกันไม่ได้เพราะมันเป็นพันธุกรรมแต่ว่ารู้จักโรคนี้
อืม
รู้จักลักษณะของมันว่า มันจะขึ้นเมื่อไหร่ตัวของเราเองจะรู้เลยว่าเออถ้าอากาศอย่างนี้หรือไปทำอย่างนี้มันจะขึ้นแล้วก็เข้าใจดีว่าโรคนี้เป็นโรคประจำเราแล้วก็มีการรักษาที่ถูกต้องเป็นระดับตามขั้นตอนว่าเป็นมากก็เป็นน้อยก็รักษาน้อยแค่ยาทาเป็นมากไปหน่อยก็อาจจะมีเพิ่มมากกว่ายาทานิดหน่อยมียารับทาน แล้วก็คือรักษาตามอาการเป็นเป็นขั้นๆมีตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เรียนให้ทราบ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ ที่หมอจะพูดว่ารู้จักโรคนี้ก็คือว่าเข้าใจว่าเราเป็นโรคอะไร และมีการดำเนินโรคยังไงนี่สำคัญที่สุดเวลาคนไข้มาเนี่ย
ยังไงคะการดำเนินโรค
คนไข้มาก็อธิบายให้ฟังว่า อยู่เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ ลักษณะของโรคมันเป็นอย่างนี้นะคือเขาเข้าใจเขาก็จะไม่งงถ้าเผื่อไม่เข้าใจโรคไม่เคยเจอผู้เชี่ยวชาญก็จะงงโอ๊ยทำไมมันมาแล้วพวกเพื่อนๆก็จะตกใจว่าโอ๊ยตายแล้วอยู่เป็นอะไรเลยก็
อื ม
แน่มันก็นำไปสู่ทางที่เครียดแล้วก็การรักษาที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการรักษาเนี่ยบางทีมันมีฤทธิ์แทรกซ้อน เป็นต้นว่าเอา ยาที่แรงๆไปทาเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นเข้าไปใหญ่ จะ มีฤทธิ์แทรกซ้อนจากการรักษาเยอะมาก
ค่ะ
ติดเชื้อก็ได้
อ๋อ
ติดเชื้อก็ได้หรือลอกหลุดแดงยิ่งเป็นหนักเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะฉะนั้นคือการรักษาในเบื้องต้นสมมติว่าอย่างบางคนเนี่ยเริ่มเป็นละคิดว่าเป็นสะเก็ดเงินแน่ๆไปซื้อ ยาตามร้านขายยามันก็ต้องซื้อที่แบบถูกชนิดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็พอได้นะคะในระดับแรกในระดับแรกแต่ว่า เออเอาชั่วคราวหมายความว่าถ้าถ้าทีเดียวไม่หายก็ควรจะต้องคุยกันแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะร้านขายยาเนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะคะเห็นสะเก็ดเงินเนี่ยจะนึกว่าเป็นเชื้อรา
อืม
จะได้ยาเชื้อรามา
ค่ะ
คนไข้จะหิ้วยามา ยานั้นจะเป็นยาเชื้อราเพราะว่าเชื้อราเนี่ยจะเป็นโรคที่คนรู้จักมานานแล้วก็เป็นที่รู้จักทั่วไปนะคะแล้วก็ยาก็มีหยิบฉวยง่ายเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบอกคุณปุ้ยว่าดีใจไงที่เราจะพูดถึงสะเก็ดเงินคืออยากจะให้ประชาชนทั่วๆไปนะรู้จักโรคผิวหนังชนิดนี้เนี่ยเหมือนกับที่เรารู้จักรู้จักเชื้อรารู้จักงูสวัสด์รู้จักเริมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนี้ก็รู้จักมากขึ้นนะคะรู้จักมากขึ้นก็เป็นที่น่ายินดีเพราะว่าสะเก็ดเงินนี่เจอเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เจอเยอะกว่าเชื้อราอีก
อ๋ออย่างประเทศไทยสถิตินี้มีการทำสถิติไหมคะว่า
มีค่ะมีสถิติแต่เขาทำมาแล้วทั่วโลกเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านี้อีก
อืม ค่ะ
มันมากกว่านี้อีกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะหมายถึงว่า เป็นเยอะแล้วไอ้ที่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะถึงสิบด้วยซ้ำนะนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าคือบางคนที่ฟังอยู่หรือว่าที่ชมรายการอยู่บางคนอาจจะเออไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นสะเก็ดเงินเพราะว่า
อืม
พอไปคุยกับทางคุณหมอเนี่ยพูดก็นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งขึ้นมาทันทีเลยว่าตอนแรกเราจะคิดว่าเขาเนี่ยสกปรกไม่ยอมอาบน้ำ
อืม อืมอืม
แล้วก็จะมีผื่นคล้ายๆแบบลักษณะนี้ค่ะขึ้นแล้วเพื่อนๆทุกคนก็จะแบบสกปรกสกปรกอย่าไปอยู่ใกล้เดี๋ยวติดด้วยเป็นหิดเป็นอ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่พอมาดูแล้วเออเขาก็บอกเขาก็อาบน้ำรักษาความสะอาดนะแต่มันก็จะมาเป็นระยะ
อืม ใช่ เป็นไงคะลูก โอ้ แล้วไปคิดว่าสกปรกก็เลยยิ่งขัดถูกันใหญ่โลกนี้ไม่ถูกกันนะคะยิ่งถูเข้าไปใหญ่มันยิ่งมา
ค่ะ ค่ะ
มันจะมาเพราะมันยิ่งทำให้ผิวบริเวณนั้นอักเสบนะคะ
อืมก็พยายามอย่าไปแตะต้องมันถ้าเกิดเป็นแล้วนะคะไปพบคุณหมอดีที่สุด
ค่ะ เอ่ออันนี้ชัดเจนเห็นไหมคะสะเก็ดเป็นสีขาวๆเป็นสีเงินอันนี้ชัดเจนมันจะเหมือนเชื้อราถ้าเผื่อไม่ชำนาญ
อัน อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อย่างวิธีการรักษาก็เหมือนกันใช่ไหมคะอย่างเป็นแบบนี้ก็คือทายา
ทายาค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่จะเน้นการทายามากกว่าแล้วค่อยไล่ตาม step
การทายา ถูกต้องค่ะถ้าไม่หาย
ค่ะมีถึงขนาดที่ว่าเป็นเป็นอบอาโอโซนแสงอะไรสักอย่างนี้มีไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงอย่างนั้นก็ถ้าเผื่อเป็นมากๆเนี่ยแพทย์ก็จะพิจารณายารับทานหรือว่า เอ่ออีกระดับหนึ่งก็คือการฉายแสงอัลตราไวโอเลตนะคะ ก็จากวิชาการที่มันแคบโลกแคบลงเวลาเนี้ยพอใครเป็นโรคนี้ก็จะไปเปิด อ่านความรู้บทความรู้นะคะ ก็จะมีการรักษาหลายวิธี พวกเราก็นึกว่าโอ๊ยวิธีนั้นดีที่สุดก็จ้ำเลยกระโดดข้ามขั้นไปถึงฉายแสงเลยมาถึงก็อยากจะฉายแสงมันจะหายอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ฉายแสงก็ไม่ใช่วิธีที่แหมเลิศว่าฉายแล้วมันจะหายเพราะมันฟังดูเหมือนน่าประทับใจนะ
เอาวิธีการที่ไฮเทคที่สุด
ให้แพทย์เขา ไฮเทคให้แพทย์เขาตัดสินว่าระยะนี้คุณเหมาะที่จะฉายแสงหรือยังเพราะการฉายแสงมันก็มีความยุ่งยากในตัวของมันนะคะ
ค่ะ
ต้องไปบ่อยๆเนี่ยค่ะฉายแสงต้องไปบ่อยๆเสียเวลาแล้วก็มันก็ไม่ได้หายเกลี้ยงแล้วไม่เป็นอีกมันก็จะเป็นสไตล์สะเก็ดเงินเนี่ยคืออาจจะสงบได้ชั่วคราวแล้วเขาก็จะสงวนไว้สำหรับคนที่เป็นเยอะๆนะคะเป็นทั่วตัวในระดับเนี้ยที่เห็นภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนี้เนี่ยไปฉายแสงได้ใช่ไหมคะ
ถ้าน้อยไม่ต้อง ก็ หมอจะดูหมอจะดูว่าเขาดื้อต่อการรักษาหรือเปล่าถ้า การรักษาด้วยยาเนี่ยมันมันไม่ค่อยได้ผลก็เลยจะตัดสินใจว่าเออไปฉายแสงกันแล้วกันถ้าฉายแสงมันก็มีฤทธิ์แทรกซ้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไปนึกว่าอู้มันเป็นของที่ดีเลิศอยากจะทำนะคะ คิดไว้ครึ่งหนึ่งว่ามันมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้บางทีไปคาดหวังมากแล้วก็จะมาเสียใจว่านี่นะระดับฉายแสงแล้วก็ยังไม่หาย <laughs> ก็จะเป็นเรื่องที่พบอยู่เสมอว่า ฉายแสงไปนานๆก็ไม่ได้ค่ะ
ค่ะทีนี้เวลาสมมติรักษาแล้วหายขาดเนี่ย เอ่อรักษาแล้วหายมันจะมีรอยแผลเป็นไหมคะเพราะบางคนเป็นทั่วตัวขนาดนี้ค่ะ
อ๋อไม่มีค่ะ
อืม
ก็เขาจะมีดีอย่างหนึ่งโรคนี้ไม่มีแผลเป็นมันไม่ไม่ลงไม่ไม่ลงลึกถึงใต้ผิวหนังที่ทำให้เป็นแผลเป็น
ค่ะ แม้ว่าเราจะเกาอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอถ้าเกานี่เสี่ยงจะเป็นแผลเป็นไหมคะ
ไม่ถึง
อ๋อ
เกาก็ไม่ถึงแผลเป็นแต่จะเป็นแผลเป็นต่อเมื่อ เอ่อเป็นฤทธิ์แทรกซ้อนจากการรักษาเป็นต้นว่า
อืม
มีผิวอักเสบติดเชื้อลงลึกลงไปเป็นแผลเป็นได้แต่ตัวของมันเนี่ยไม่เป็นแผลเป็นเวลาหายแล้วจะเกลี้ยงเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
อืม ค่ะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
นี่เป็นข้อดีของเขาค่ะ
ค่ะทีนี้มันมีความรุนแรงถึงขนาดที่ว่าสาสามารถที่จะทำให้เสียชีวิตได้ไหมคะถ้าเป็นโรคนี้ค่ะ ดูน่ากลัวไปไหมคะ
ถามแรง
ดูน่ากลัวไหมคะ
เออ
อย่างเช่นบางคนบอกอาจจะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังไปเลย
ไม่ถึงมะเร็งแต่ว่ามันเป็นโรคที่ถ้าเผื่อเป็นเรื้อรังนานๆเป็นขนาด
อ่า
หนักๆเนี่ยมันก็จะร่างกายมันก็จะทรุดโทรมเสื่อมเสียนะคะเพราะว่าการหลุดลอกของผิวหนังนี่ทำให้เสียโปรตีนคนนั้นก็จะมีผลในในร่างกายเป็นต้นว่าร่างกายจะอ่อนแอลงเนื่องจากว่าเอ่อเป็นโรคเรื้อรังและเป็นโรคที่เสียสุขภาพก็ทำให้เสียชีวิตได้แต่มันมันไม่มีสาเหตุอะไรโดยตรงที่จะทำให้เสียชีวิตค่ะ นอกจากว่า ทรุดโทรมแล้วก็มีโรคแทรกพอคนที่ทรุดโทรมนี่ก็จะติดเชื้อเป็นโรคปอดเป็น โรคที่ เกี่ยวกับสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะโรคแทรกโรคแทรกตัวของเขาไม่ค่ะ
อืมค่ะส่วนใหญ่จะมีโรคแทรกซ้อนอืมนะคะอ่า โอ้อย่างนี้อย่างนี้เป็นเยอะไหมคะ
น่ากลัว
น่ากลัวไป
แต่เดี๋ยวนี้เป็นเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
อย่าไปนึกว่าโอ้เป็นสะเก็ดเงินแล้วจะต้องเยอะอย่างนี้เสมอนะคะ
ต้องเป็นแบบนี้เลยเพราะทุกคนตกใจเลย
นี่ก็เป็นภาพที่คุณปุ้ยออกมานี่ไม่โทษหมอไม่ได้นะอันนี้หวาดเสียวไปหน่อย
ค่ะ <laughs> หวาดเสียวใช่ไหมคะ คือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นเยอะขนาดนี้นะคะอย่าเพิ่งตกใจเพราะอย่างที่บอกคือเป็นแบบผื่นๆอย่างที่ว่า แล้วคนก็จะคิดว่าอุ๊ยอย่างเพื่อนปุ้ยอ่ะปุ้ยก็คิดอ๋อสงสัยเป็นสะเก็ดเงินเพราะเขาไม่รู้จนถึงทุกวันนี้เขายังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาเป็นสะเก็ดเงิน
ค่ะ อ๋อเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนฟังเช้าวันนี้รายการเช้าวันนี้ที่จะเป็นกันทุกคนเลย
ค่ะ
<laughs> จะบอกโอ๊ยตายแล้วสะเก็ดเงิน
<laughs> ทุกคนจะไม่เป็นละงูสวงสวัสด์ไม่เป็นมาเป็นสะเก็ดเงินแทน
ใช่แต่ก็ดีอ่ะจะได้จะได้ทราบแต่ต้องทราบให้ถูกนะคะถ้าเผื่อไปทราบว่าอุ๊ยมันร้ายแรงหรือว่าไปรักษาเองผิดๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้พูดถึงศีรษะ รังแคที่ศีรษะก็เป็นตัวสำคัญของโลกนี้นะคะ
อ่าเป็นยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่ได้เป็น ที่ตัวไม่ได้เป็นที่ผิวเป็นเฉพาะศีรษะรังแคเต็มเลยหนาเลยแล้วก็นึกว่าเป็นโรครังแค
ค่ะ อ๋อ
ก็จะเปลี่ยนแชมพูทุกชนิด
ค่ะ
ใครว่าดีก็ไปซื้อมาใช้จนอู้หมดทุกตัวแล้วเนี่ยจนกระทั่งมารู้ว่าเออเป็นสะเก็ดเงินเขาก็มีรักษาวิธีรักษาค่ะรักษาได้ค่ะ
อืม ถ้าเป็นที่ศีรษะเนี่ยพอเป็นสะเก็ดเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยผมมันจะร่วงไหมคะ
รักษาได้ อ๋อถ้าปล่อยให้เป็นนานๆมันก็ร่วงโดยอัตโนมัตินะคะ
อืม
ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ทำลายรากผมแต่ว่าถ้ามีสะเก็ดอยู่เรื่อยๆแกะเกาอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมร่วงได้
อ๋อค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะสำหรับเรื่องราวของสะเก็ดเงิน เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะ ส่วนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านได้เวลาแล้วนะคะ ส่งคำถามมาเลยนะคะ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สาม ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สาม พักกันก่อนสักครู่ค่ะ